สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel กลับมาอีกครั้งกับช่วง ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า เห็นจาก line up ก็รู้แล้ว
ว่าจะทำอะไร
มากับน้อง PROXIE
ใช่
อีกสองโซโล่
สองโซโล่ที่ปล่อยออกมา ยังไม่ปิดท้ายยังไม่ปิดท้ายค่ะ
เหลืออีกสองคน
ก็คือ
เจ้ากรและวิกเตอร์ลูกแม่วิกเตอร์ลูกแม่นั่นเองเย้สองเพลงแรกเราทำไปแล้ว
วิก ใช่
ก็คือเพลงเจ้าโชกุนกับเจ้าคิมนะคะตามไปดู
ใช่
react กันได้
ไม่ใช่
พี่กัน
โชกุนกับพี่กัน
อ่ะพูดผิด
ผมว่าพี่คิมยังไม่ได้ป่าวะ
คือแบบร้อง
เหลือพี่คิมกับอองลี
ร้องเพลงของพี่กันทุกวันแต่พูดผิด
เหลือพี่คิมกับอองลี
เหลือคิมกับอองลี
ใช่ วันนี้ก็พี่กรณ์กับวิกเตอร์
เซตสองเซต
เซตสอง
สองซึ่งบอกก่อนว่าออกตัวพี่อ้อมดูแล้วเพราะช่วยปั่นปั่นวิว
ใช่
เพราะว่าฉันเป็น user คนหนึ่งอดทนไม่ไหวหรอกนะคะทุกคน
พีเตอร์ยังไม่ได้ดู
ยังไม่ได้ดูใช่ไหมแล้วก็โชคดีมากๆที่กอชาคือ
ยังไม่ได้ กาชาไม่ได้ร้อง
ไม่ได้ร้องเขาน่าจะตัดเพลงก็จะเป็นบุญบาปที่อีเตอร์ก็เลยไม่โดน spoil ไปด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า
จะเป็นยังไง
ทั้งสองเพลงแบบฉันดูหมดแล้วน่ารัก
เดี๋ยวเรา
มากนะจ๊ะ
เริ่มจากไทม์ไลน์ของการปล่อยก่อนปล่อยหลังแล้วกันนะเดี๋ยวเราเริ่มที่ของกรก่อนนะครับผม
แต่ก่อนจะไป
แต่ก่อนจะไปเริ่ม
ดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งจริงๆให้เราด้วยนะคะ แล้วก็สามารถส่งกำลังใจให้เราได้โดยการสมัคร Membership นะคะ หรือจะเป็น Exclusive for Membership ก็ได้จ้า
ใช่
แล้วก็อย่าลืม Super Thanks ให้ได้เหมือนกันนะจ๊ะ
Super Thanks นะคะ ไปค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ น้องกรณ์จ้าโอ้
Someone Someday เฮ้ย น่ารัก
สีแบบน้องกรณ์มากเลยสุดน่ารักสดใส
เอ้ย
โบกี้เลออนปะ
ใช่แล้ว
โอ้
เฮ้ยรักยิ้มอ่ะ
เธอพูดว่าน้องคำว่าน้องตามด้วยชื่อของฉัน เธอได้เป่าเค้ก
อุ้ย
เฮ้ย
อ๋อมีเสน่ห์มากเลยหล่อมากโว้ย
พอเข้าใจ
อุ้ยเป็นพิกเซลน่ารักอะ
เป็นเหตุผลที่ทำให้เรา
เฮ้ยชอบตัวกัน
ตัวเป็นพิกเซลน่ารัก
ทุกคืนที่มีตอนก่อนนอนจะเก็บเอารอยยิ้มของเธอไปฝันจนใจฉันเต็มไปด้วยรักแน่ๆวันที่จะพร้อมมอบให้เธอคงอีกไม่นาน
ทามากร
ธรรมกรจิ
น่ารัก
แค่เธอ
อุ้ยฮัลโหล
ให้เป็นเพื่อนคุยแบบพี่แบบน้องไปก่อน ใจเธอช่วยเก็บไว้
พยายาม
ให้มีคนใดเข้าไป
น่ารักจัง
โอ้ย
ต่อไปฉันจะเป็น someone ของเธอ someday
โอ้ยน่ารักเออเขิน
แล้วพี่สาวอย่างเราจะไหวเหรอ
ไม่ไหว ก่อนยาก
ย่า โอ้ย
ก็คือปัง
ต้องมีออดิชั่นแล้วไหมอ่ะ
ปังยา
เออ
แม้ว่ายากเท่าไร ต่อไปฉันจะเป็น someone ของเธอ someday
เพลงสำหรับแม่ลูกหมาน่ารักน่ารัก
เออ
ลูกหมาครับผม
Hole in one
แบบหมาเด็กของพี่สาวอะไรเงี้ย
ด็อกเตอร์
บางคนก็ฝัน
เขินมาก
อยากจะโตเป็นหมอ บางคนก็ขอให้สักวันได้เป็นพยาบาล
น่ารัก
คำตอบนี้อยากจะโตไปเป็น
โอ้ย
โหเพลงแบบ โอ้ยน่ารัก
โอ้ยจีบพอสออะ
เออแต่เพลงน่ารัก
อันนี้ไง
เป็นลูกหมากับพี่คนสวยอย่างเงี้ย
ยินดีต้อนรับครับ
ใจเธอช่วยเก็บไว้อย่าขยับให้มีคนใดเข้าไปข้างในได้ไหม ต่อไปฉันจะเป็น someone ของเธอ
someday
ไม่ว่านานเท่า
น่ารัก
โอ้คิดถึงเกมเก่า
someday แม้ว่ายากเท่าไร ต่อไปฉันจะเป็น someone ของเธอ someday
ๆอะไรกีตาร์
Guitar Hero
ฮีโร่
โอ้โห พอจับกีตาร์ก็เท่
จริง
เขาทำ story MV ดีจังเลย
แล้ว sync กับตัวตนกรหมดเลย
น่ารักมาก
เป็นหมอจริง ๆ เล่นกีตาร์จริง
ต่อไปฉันจะเป็น someone ของเธอ someday
Which gone is your favorite?
ลองชอบหมดเลย
ต่อไปฉันจะเป็น someone ของเธอ someday someone someday
ๆเวลาจะมาแล้ว
ยากเท่าไร แต่ต่อไปฉันจะเป็น someone ของเธอ someday
โอ้ย
ไม่ว่านานเท่าไร ต่อไปฉันจะเป็น someone
อุ้ย แผ่นตกเหรอ
อ้าว
แม้ว่ายากเท่าไร ต่อไปฉันจะเป็น someone ของเธอ someday
ไม่น่ารัก
แต่เขาอยู่ตรงนี้แล้วไง
น่ารักอะค่ะ
โอ้ยน่ารักวะ
โอ้ย
ผ้าปากน่ารัก
ดีเอ็นไอจบไปแล้ว ทุกคน
เพลงเหมาะกับเจ้ากรดีเนาะ
ใช่เรา recap ก่อนเราจะไป
recap ไปเลย recap ไปเลย
น่ารักอะเธอเขินมากเลยอะเธอเป็นเหมือน
สดใสเนาะ
เหมือนฉันเป็นพี่สาวแล้วมีน้องชายคนหนึ่งที่แบบว่า ที่เขาแอบ
เขาตามตื้อเรา
แล้วก็แบบว่า
ชอบเราตรงไหนหรอเราแบบว่ามีหลายมุมให้เธอ
ผมโตแล้วนะครับพี่
เพราะว่าโตไปจะเป็นอะไร
someone ของเธอ someday today ได้เลยค่ะ
ไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอ today ค่ะ
fast track
ไม่เราไม่รอตะกอนไม่เอา
เราไม่ติดแต่เขาอะ
ติดอยู่
เธอแต่ว่าเขาเป็นคนที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะแบบว่าเวลาที่แบบว่าฟังเพลงของ PROXIE ต่างๆเนี่ยเวลาท่อนของกรอ่ะเราจะรู้เลยว่านี่เป็นเสียงของกรเพราะว่าเสียงเขามีเอกลักษณ์นะเขาจะมีความเล็กแหลมอะไรบางอย่าง
ฟังแล้วสบายหูอ่ะเขาจะเรียกว่าไงนะ easy listening อ๋อแบบเสียงแบบนุ่มๆแบบเสียงน่ารัก
จริงนะ MV น่ารักมากเลยอ่ะและเคมีกับคุณโบกี้ดีมากเลย
อย่างนี้รู้สึกว่าอย่างที่บอกไปแหละโซโล่น้องๆคือมีความเป็นตัวตนอยู่สูงมากๆแล้วก็ดูจากแนวเพลงคือแบบ เหมาะอ่ะเอาจริงนะเหมาะกับกรมากๆเพราะว่าจริงๆคือกรเป็นเด็กขี้เล่นด้วยตัวตนที่แท้จริงของน้องด้วย
เธอในคอนดุกดิกมาก
เป็นคนที่มีหลากหลาย character จริงๆคือจะเท่ก็ได้น่ารักก็ได้ขี้อ้อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ซนแสบซ่าได้หมด
ใช่คือรู้สึกว่าแบบเพลงมันบอกทุกอย่างในความเป็นกรออกมาได้หมดเลยอะฟังแล้วตอนแรกจะแบบว่าเฮ้ยเพลงกรจะประมาณไหนอะไรเงี้ยแต่พอเห็น story ต่างๆหรือว่าเห็นแนวเพลงที่ออกมาคือแบบเหมาะ
น่ารักมาก
เหมาะมากแล้วก็วิวแบบพุ่งมากนะคะทุกคนไปให้กำลังใจ
ไปปั่นวิวกันนะคะ
ไปปั่นกันต่อนะคะจะได้แบบทะลุแสนเฮ้ยทะลุล้านกันไปเลยเร็วๆเนาะ
มา
และอีกคนหนึ่งก็คือม่วงมาขนาดนี้
Victor ลูกแม่
เจ้า
Victor ลูกแม่
เดี๋ยวเรา
พี่อ้อมไปกับชาป๊อปใส่สีม่วงไปเต็มที่ถามว่าน้องเห็นไหมก็ไม่นะ
แต่ก็ทำด้วยใจ
ตั้งไว้ให้ลูกแม่
ไปเดี๋ยวเราไปกันเลย
ดู Victor กันครับเริ่มก่อนจ้ะเริ่มก่อน
นี้จะเป็นแบบไหนนะโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยไม่ต้องเป็น R&B หรือเปล่าน้อง Victor
ว้าย
ซิมเหรออุ้ยน่ารัก
จะไม่รู้ว่าใครที่ฉันอยากจะเข้าไปก่อนก็อยากจะบอกให้เธอชัดๆแต่ฉันได้แต่ทักได้แต่ทักได้แต่ทักตลอดเพราะฉันมันรู้ถึงความรู้สึกในใจแต่ว่าฉันไม่รู้ว่าจะต้องพูดยังไง
คือเขาถ่ายแบบทีวีตู้นะ
ใช่
ทำอะไรที่เพ้อเบลอโอ้ No no แค่เธออยู่ในความคิดถึงให้เธอเดินวนอยู่ในใจฉันก็ยังงงว่ามันเป็นได้ยังไง Sorry I can't get you out of my mind แค่อยากจะพูดจะบอกแต่ก็พูดไม่ออกมันยากตรงไหน
นางเอกน่ารักทุกคนเลยอ่ะ
โอ้ย
ก็ไม่รู้
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เธอก็ไปไม่เป็น
โหหล่อมากเลยพี่ตอน
พยายามทุกครั้งที่จะ
เอาผมขึ้นคือกูกรีดดังมากเลยตอนดูครั้งแรกอะ
พยายามทุกครั้งก็ยังไม่กล้าบอกทุกนาทีที่เราสบตา
แบบดีอะ โตมาก
แค่ไหน
เออ
โหแล้วชุดดำดิ
ภาวนาทุกครั้งให้เธอมาเริ่มก่อนภาวนาทุกครั้ง get out your head no แม้จะมันชัดแต่ว่าฉันมันเบลอรู้สึกทุกครั้งที่เธอไม่ได้เจอก็แค่อาการที่มันคิดถึงเธอ
เอ้า
I feel for you
เฮ้ย
ต่อให้ฉันไม่ใช่แต่ว่าใจมันง่ายคิดอะไรไว้มันก็พูดไม่ได้ชอบเธอมาก if you could read my mind I feel for you girl
เอ้าเขิน
แค่เธออยู่ในความคิดถึงให้เธอเดินวนอยู่ในใจฉันก็ยังงงว่ามันเป็นได้ยังไง Sorry I can't get you out of my mind แค่อยากจะพูดจะบอกแต่ก็พูดไม่ออกมันยากตรงไหน
โอ้
โอ้ยอันนี้หล่อมาก
เธอก็ไปไม่เป็น พยายามทุกครั้งที่จะ
พอสสวยมาก
อืม
แสดงออก
นางเอกน่ารักทุกคนเลยอ่ะดู PROXIE อ่ะ
พยายามทุกครั้งก็ยังไม่กล้าบอกทุกนาทีที่เราสบตา รู้ไหมเธอน่ารักแค่ไหน ภาวนาทุกครั้งให้เธอมาเริ่มก่อนภาวนาทุกครั้ง get out your head no
น่ารัก
น่ารักมาก อุ้ย
ไอเด็กกับพี่สาวอีกแล้วอะเขินอะ
เออ อุ้ยอุ้ย
ฟริน
ก็ยังไม่กล้าบอก
โอ้สวยมาก
ฉันภาวนาทุกครั้งให้เธอมาเริ่มก่อน
อ้าวจุ๊บเหรอ
อ้าว
อ้าวโดนจุ๊บไปแล้ว
อ้าว เป็นโรคหอบซะงั้น
แล้วข่าวไปแล้ว Restart ไหมคะ
Restart ค่ะเอ้ยน่ารักอ่ะโอ้ยจบไปอีกหนึ่งคน
เย้ น่ารักมากเลย
เพลงดีอีก
โอ้ยว้าวซ่านะ
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์มากไม่คิดว่า
เซอร์ไพรส์มาก
ไม่คิดว่าเป็นแนวนี้
ตอนดูครั้งแรกฉันตกใจเลยอะ
เออ
R&B ไปเลย
เออ
คือแบบจริงๆ คือถ้าใครตามวิกมาก็จะรู้สึกว่าแบบ
เป็นแรปไหม
คือตอนแรกคิดว่าน้องจะทำเพลงหูแตกเอาจริงๆนะ ฉันแบบ
beat
แอบคุยกับน้องที่ออฟฟิศที่เป็น user ด้วยกันเยนั่นก็คือ Someone Someday main กรทางนี้ก็เป็น Victor แล้วปล่อยติดกันแล้วก็บอกว่ามึงทำไงดีวะเพลงกรคือแบบดีมาก เพลงเจ้าวิกนี่กลัวมากว่าจะแบบว่าฟังแบบหูแตกแรปแบบ
แรปแซบ
แรปแซ่บๆ
ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์
ดุๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆ คือน้องเป็นคนที่มีพรสวรรค์ด้านการร้องเพลงสไตล์ที่น้องชอบคือน้องบอกตลอดว่าแบบชอบทำเพลงประมาณไหนอะไรเงี้ยแต่พอมาเป็นอย่างนี้คือรู้สึกว่าเฮียคือว้าวมาก
ว้าว
มันเป็นเหมือนการแบบ ได้รู้เลยว่า Victor มีความสามารถมากแล้วก็สามารถทำได้หลากหลายมาก
มีของ
น่าจะ beyond มากกว่าที่เราคิดไปอีก
ทำได้หลากหลายมาก แล้วก็คืออันเนี้ยก็ยังมีกลิ่นอายของความเป็นตัวตนของเขา
ความขี้เล่นของเขา
คือนี่รู้สึกว่าเขาพยายามที่จะบอกว่านี่คือตัวตนของเขาว่าแบบ
อีกมุมหนึ่งนะ
กับเรื่องของความรักเขาไม่กล้าเริ่มอ่ะคือแบบถ้าแบบเขาก็ปรารถนาให้เริ่มก่อน
เออ เออ
อะไรอย่างงี้คือมันน่ารักนะเว้ยแบบกิมมิคความแบบ ด้วยความไวของน้องด้วยนะ
ใช่
มันแบบมันตรงข้ามกับกรเพราะเราทำต่อกันด้วยแบบกรคือมั่นใจแบบว่าผมตามจีบพี่
เออ
ผมคือแบบ
พร้อมแล้ว
ผมพร้อมที่จะเป็นแฟนพี่สักวันหนึ่ง
แล้วที่ เออ ผมจะโตขึ้นไปเป็น someone ของพี่อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบอันนี้คือแบบอยากให้เธอเริ่มก่อนได้ไหมอ่ะ
เธอเริ่มผมขอพี่เริ่มก่อนนะ
เออชอบพี่มากนะเว้ยแต่มันไม่กล้าพูดอะไร
แต่ขอให้พี่เริ่มก่อน
เออพี่
และชอบที่แบบว่าจะเอามือไปแต่ก็แบบ
น่ารัก
เราต้องเอาผมขึ้นคือกูตายไปแล้ว
ขึ้นคือหล่อมาก
โตมากหล่อ
เป็นโตขึ้นไปเลยอะ
เนาะ
เต้นดีมาก
จริงแล้วก็ยังมีท่อนแรปสไตล์ที่น้องชอบ
ใช่
มีวายดีๆ ที่น้องพยายามใส่มาในเพลงนะคะ ก็แบบเอ้ยตัวตนวิกมาก เพลงดีมากแบบมากกว่าที่คิดไปไกลมากๆเลยไงก็รู้สึกว่า
หลากหลายเฉดสีจาก PROXIE
จริงนี่สี่เพลงที่ออกมาแตกต่าง
แตกต่างกันหมดจริง
คาดหวังกับอีกสองคนที่เหลือ
ใช่พี่คิมกับอองรี
เออว่าจะแบบประมาณไหนวะ
จะแดนแดนไหมอะไรยังไง
จะแบบคิดไม่ออกเหมือนกันนะ
พี่คิมถ้าเกิดพี่คิมแดนก็ได้นะเพราะว่า
แต่คิดว่าน่าจะเป็นคิมและอองลี
ใช่
น่าจะลำดับแบบนี้นะคะทุกคนก็เดี๋ยวมา
รอลุ้นกัน
รอลุ้น
สองคนสุดท้ายนะครับ
ว่ายังไง
ใช่
นะ
ตื่นเต้นละค่ะ
ตื่นเต้นแล้วก็แน่นอนว่าเราจะทำควบ
ใช่เดี๋ยวรอปล่อยมาครบอีกสองคนที่เหลือแล้วเราก็จะทำรวบแบบนี้
ใช่ ก็ถือว่าเป็นการปิดโซโล่ครบถ้วนของทั้ง
ใช่
6 คนนะคะ
เย่
ใช่แล้ว
เป็นจำนวนที่กำลังน่ารักมาก6 คน
ใช่แล้วแล้วก็เจอน้องจะบอกว่าขออวยกอชาป๊อปนิดนึง
หกเพลงไปเลย
ได้
ว่าแบบ PROXIE มาปิดแล้วทำถึงทำดีทำเกิน
ทำเกินมาก
และรู้เลยว่าโชว์ถูกบีบด้วย timing ที่มันค่อนข้าง late ไปเยอะมากๆ
ใช่
ก็เลยน่าจะมีการตัดโชว์ออกเยอะ แต่ว่าแบบใน timing ของเวลาโชว์น้องยังเต็มอิ่ม fulfill แบบ
ก็ยังทำได้ดีใช่ไหมคะดูเสียงได้ดูจากเสียง
ที่สุดคือแบบเฮ้ยเก่งขึ้นมากๆเพราะนี่มีโอกาสได้ดูกับชาปอบแรกด้วย แล้วก็รู้สึกว่าน้องเก่งอะไรขนาดนั้นขึ้นมาแบบ
ผ่านคอนเสิร์ตของตัวเองมาแล้วเนาะ
อย่างรวดเร็วอ่ะ คือแบบอุ้ย
เอาเวทีอยู่
แล้วก็ทุกคนมีเสน่ห์มากๆมากๆแบบ
แฟนคลับก็ขยายขึ้นเรื่อยๆเรื่อย
จริง
ใช่
เสียงกรี๊ดดังมาก
ดังจริงๆ แล้วก็แบบแกแป๊บเดียวคือได้เล่นเป็นวงปิดมันเวอร์เกิน
ใช่เล่นเป็นวงปิด
มันเวอร์เกิน มันเวอร์เกิน
แล้วเป็นแบบ
อิมแพกอยู่ไม่ไกลละมั้ง
แล้วแบบว่าระยะเวลาแบบว่าแบบ4 ทุ่มกว่าๆแล้วแต่แบบทุกคน energy เต็มมาก
เดือดมากทุกคนนะวันนั้นใครที่อยู่ในวันนั้นด้วยกันก็มา
มามอยกันได้
นะจ๊ะ
ครับผม
ตามให้กำลังใจ PROXIE กันไปยาวๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย